ประแจบ้านใดแน่น้อ บ่ครบจั่งใส่หลังบ้านก็ได้ดอกเนาะ มาด้วยใจ จำบ่ได้ ให้ด้วยใจยี่สิบเก้าครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณกำลังใจนะคะ แม่อ้อยกำลังใจรัวๆ สวัสดีทุกท่าน ขอบคุณที่ให้กำลังใจน้องวิบครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวสิไปปลูกสวนครูป้อน <laughs> สิไปบุกสวนครูป้อน แม่นแม่นไปบุกมาให้แน่ในหัว พอดีตัวกลับจากไอ้งานก็กลับมาก็ไปปีนมะพร้าวมาให้โลด ขอบคุณนะคะกำลังใจนะคะ พี่แสงมณี มีหลายอยู่หมากแต่บ่ได้นั่ง <laughs> คุกเข่าใส่ มัน เอามันบ่มีแล้วอยู่ทางนี้ไอ้หวาน ไล่วันละที่ <laughs> ไล่วันที่สิบครับ โอเคค่ะ ในหัวไล่วันที่สิบเนาะ ให้ด้วยใจเอาประแจวันนี้ให้ด้วยใจ เลื่อมเหล่าใส่ใดแน่บ่จำบ่ได้หรอ ให้ด้วยใจเอาประแจไหม ในหัวหัวเราะในหัวสิไปปีนให้อีหลีบ่ไปปีนโลดเด้อกลับมาจากงานไปปีนมาให้โลด ป้าจุ๊บขอบคุณนะคะกำลังใจนะคะป้าจุ๊บ เที่ยวเที่ยวนี้ออด <laughs> ออกสเต็ปแหน่เด้อหัวหน้าอย่าเฮ็ดยึงยึงงักงักคือเที่ยวก่อนเด้อเนาะเที่ยวก่อนบ่เต้นแม่นบ่ ขอบคุณนะคะป้าจุ๊บกำลังใจมาทานผลไม้นะคะป้าจุ๊บ ขอให้เสื้อเกราะให้ป้าจุ๊บนะคะป้าจุ๊บ อากาศหนาวแล้วใส่เสื้อเกราะนะคะป้าจุ๊บ เอาอันเดี๋ยวใส่ให้นะครับ ไป ลง ไปลบออกหมดเลยนะครับจำไม่ได้ ใส่ให้แล้วนะครับให้ด้วยใจ ให้ด้วยใจนะครับ อ๋อ อันนี้อันนี้ใช่ไหม โอเคโอเค ขอบคุณนะคะแม่อ้อยกำลังใจนะคะ สวัสดีครับป้าจุ๊บจากในหัวมนตรีป้าจุ๊บสวัสดีค่ะจากพี่สาวแคทนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะจากป้าจุ๊บน้องแคทนะคะจากป้าจุ๊บให้ด้วยใจก็เอาครับให้โอเคครับ กำลังใจจากแม่อ้อยขอบคุณนะคะแม่อ้อย ไอ้มนตรีนะคะ จากประจุบ อ่ะประจุบประจุบยังเป็นน้องพี่ในหัวมนตรีอีกเหรอคะประจุบกำลังใจจากแม่อ้อยนะคะ คุณย่าขอบคุณนะคะ คุณย่าที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวจะใส่เสื้อเกราะให้คุณย่านะคะ เพราะว่าหนูวิบถอดหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวใส่เสื้อเกราะให้ใหม่ หน้าหนาวแล้ว เดี๋ยวไม่อุ่นนะ ใส่เสื้อ ใส่เสื้อเกราะให้ ขอบคุณคุณย่านะคะ ขอบคุณพี่จีนะคะ มาทานผลไม้นะคะ คุณย่าพี่จี พี่ศิวพร สวัสดีค่ะ จากป้าจุ๊บนะคะกำลังใจจากพี่จีขอบคุณนะคะ พี่จีเจ้านะคะ จากพี่หวาน สุดว่าแมนชานพอพุ่ม <laughs> ขอบคุณหวานมันเบาในหัว ให้ด้วยใจสวัสดีค่ะนะคะ จากป้าจุ๊บคุณย่าพาดูก็สามเอ็ดขอบคุณนะคะ คุณย่าพี่จีนะคะ จากป้าจุ๊บนะคะ สวัสดีครับพี่จีจากในหัวนะคะ หวานเจี๊ยบ <laughs> พี่หวานก็หัวเราะมานะคะ พี่หวาน หวานเจี๊ยบดีค่ะจากพี่จีนะคะ หวานเจี๊ยบนะคะ จากป้าจุ๊บสวัสดีครับ คุณย่าพาดูนะคะ จากในหัวมนตรีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ จากให้ด้วยใจนะคะ ป้าจุ๊บจากพี่หวานนะคะ น้องมนตรีจากพี่จีนะคะกำลังใจจากคุณย่าขอบคุณนะคะ คุณย่ากำลังใจจากพี่แสงมณีขอบคุณนะคะ คุณย่าพาดูสวัสดีค่ะจากพี่สาวแคทป้าจุ๊บครับจากเพื่อนโจนะคะกำลังใจจากคุณย่าขอบคุณนะคะ คุณย่าลูกแคทนะคะ จากพี่จี เอิ้นเพิ่นอ้ายมาตลอดจ้า เพิ่นเป็นน้องป้าจุ๊บ น้องมิบอ๋อโอเคค่ะ เข้าใจตรงกันค่ะป้าจุ๊บ พี่จีครับจากเพื่อนโจกำลังใจจากคุณย่านะคะ พี่แสงมณีขอบคุณนะคะ คุณย่าครับจากเพื่อนโจ ในหัวในหัวเป็นน้องแต่ว่าป้าจุ๊บเอิ้นอ้ายในหัวเฒ่าแล้ว <laughs> ในหัวเฒ่าแล้วแม่นบ่